สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่รายการ Talk About Football นะครับ วันนี้จะมาพูดถึง แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด นะครับ เป็นอะไรครับ เกิดอะไรขึ้น เอเวอร์ตันเหลือ สิบ คนนะครับ แต่ว่าแมนยูแม่งโดนเขายิงแถมแพ้อีกต่างหากยิงเขาไม่ได้นะครับ และเอเวอร์ตันนี้อย่างหนักเลยนะ คือ โอ้โห ผมแบบผมงงมาก ใครเป็นแฟนแมนยูมึงตื่นมาดูตีสามนี่กูบอกเลยอย่างเซ็งนะครับ ผมว่าวันนี้หลายๆคนผิดหวัง นักเตะแมนยูคิดเหมือนกันไหมกดตองเก้ามาแล้วกันใครผิดหวังบ้าง ผม <coughs> ผมแค่รู้สึกว่า มันควรทำได้ดีกว่านี้นะครับกดตองเก้ามาแล้วกันคือมัน มันคู่แข่งเหลือสิบคนเล่นในบ้านตัวเองอ่ะมันต้องละเอียดกว่านี้เว้ยผมว่าแมนยูปัญหามันไม่ได้อะไรหรอกเว้ย ฤดูกาลเนี้ย โอเคช่วงหลังๆมาผมว่าผีแดงเล่นดีขึ้นแล้วมันเป็นอะไรที่ผมเชื่อว่าแฟนๆหลายคนก็น่าจะ happy แหละที่ที่แมนยูเล่นดีขึ้นนะเอาชนะลิเวอร์พูลมาได้เล่นดีหลายๆเกมคือแมตช์เจอสเปอร์ก็อย่างน้อย comeback ได้คืออะไรพวกเนี้ย มันถือว่าฟอร์มอ่ะกำลังดีแต่มันยังมีจุดอ่อนอยู่เยอะนะครับเราก็ต้องยอมรับก่อนว่าแมนยูมันไม่ได้ปีนี้มันไม่มาลุ้นแชมป์หรอกแต่แค่เล่นดีขึ้นขอความสม่ำเสมอมันก็โอเคแล้วนะครับผมเชื่อว่าทุกคน happy จนถึงแมตช์เนี้ย แมตช์เนี้ยผมว่าถ้าสมมุติเอเวอร์ตันไม่ได้เหลือสิบคนนะ มันไม่หนักขนาดนี้ มันเสือกเหลือสิบคนไงแล้วมันเหลือสิบคนตอนศูนย์ศูนย์ต้นเกมด้วยผมว่าอันนี้แมนยูพลาดเว้ยพลาดที่แบบ ด้วยความไม่ละเอียดเดี๋ยวเรามาพูดถึงแล้วกันนะครับเรามาพูดถึง line up ก่อนแล้วกันนะฝั่งของเอเวอร์ตันทีมเยือนนะครับมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะโกเป็นจอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับมิโคเลนโก้นะครับกับเชมัสโคแมนนะครับเป็นวิงแบ็กซ้ายขวาเชมัสโคแมนมันเล่นไปแป๊บเดียวไม่ถึงสิบนาทีก็โดนเปลี่ยนออกนะครับมีอาการบาดเจ็บไมเคิลคีนนะครับกับเจมส์ทาคอฟสกี้เป็นคู่เซนเตอร์และเจมส์การ์เนอร์กับกาน่าเกเป็น holding midfield สองตัวแจ็คกรีลิชปีกซ้ายนะครับ เอ็น ดี ไอ นะปีกขวานะครับดรูชบี้ฮอลเป็นกองกลางตัวรุกแล้วก็เทียโนแบรี่เป็นกองหน้าเป้านะครับส่วนฝั่งของแมนยูนะครับมาในแผน สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับโกเป็นเซนเนอร์ลาเมนส์นะครับเลนี่โยโรเดลิสนะครับกับลูกชอเป็นเซนเตอร์นะมาสโรอุยกับแพทริกดอกูเป็นวิงแบ็กซ้ายขวานะครับคาซิมิโร่บรูโน่เฟอร์นันด์สนะครับเป็นเซนเตอร์มิดฟิลด์นะครับ เอ็มบูเอโมเดียโลเป็นตัวรุกสองตัวแล้วก็จอชัวเซิร์กเซ่เป็นกองหน้าเป้านะครับจริงๆเริ่มเกมมาวันนี้ผมว่าแมนยูดูดีดูมีกำลังใจดูแบบสร้างสรรค์เกมโอเคโดนเอเวอร์ตันโต้กลับมานิดนึงในบางช่วงแต่ดูไม่อันตรายเลยนะครับเอเวอร์ตันอ่ะ แต่ท้ายที่สุดนะครับมันเป็นจังหวะที่ผม อย่างที่ผมบอกอะเชมัสโคแมนไม่ก็สึกเจ็บเร็วไปอีกนะครับ คราวนี้ จุดเปลี่ยนของเกมอ่ะมันเป็นจังหวะที่กูงงมากเว้ยคือโอเคเอาเจคโอไบรอันลงมาแทนเชมัสโคแมนผมว่าอันนี้มันน่าเสียหายสำหรับเอเวอร์ตันนิดนึงเพราะว่ามันขาดคนเก่าไปคนหนึ่งแล้วก็ประสบการณ์หายไปคนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้นเกมก็เสียเปรียบไปแล้วนะครับแต่มันเป็นจังหวะที่ นาทีที่สิบสามอ่ะที่ผมงงมากเดี๋ยวผมดู Super Chat ให้นะครับท่านผู้ชมพิมพ์มาว่าอะไร คุณมีความ มันผมไม่เห็นแล้วอะมีความอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับใช้โอกาสเปลืองแล้วก็ อามัดเปลืองโอ้โหอามัดแม่งเปลืองโอกาสจริงนะครับจับบอลแรกแยกอย่างกากเอาจริงวันนี้ผมว่าแมนยูจังหวะสองจังหวะที่จะแบบเก็บบอลต่อแล้วขึงคู่ต่อสู้ต่อแม่งไม่ดีนะครับแล้วจังหวะเปิดจังหวะอะไรไปมันเป็นมิติเดียวกันเกินไปมาเปิดเปิดเปิดยัดเซิร์กเซ่อยู่ได้นะครับ ผมว่าความละเอียดของการเล่นกันกับการ support กันวันนี้แมนยูไม่ค่อยดีแต่เดี๋ยวเรามาพูดถึงจังหวะนี้แล้วกัน จังหวะที่ผมงงที่สุดเลยนะเว้ยคือมันก็ทำให้ผมย้อนกลับไปคิดถึงตอนที่คีเรนไดเออร์ต่อยกันกับลีโบเยอร์จริงอันนั้นก็แปลกใจมากกูยังอยู่โรงเรียนอยู่กูจำได้เลยมห้ามหกเนี่ยแหละ คือแม่งต่อยกันเนี่ยผมงงมากอันนั้นเสื้อขาดกันเลยแต่อันเนี้ยผมงงกว่าคืออันนั้นน่ะมันมัน มันเถียงกันมันโกรธกัน ก่อนเกมแล้วด้วยคือมันไม่ได้แบบมันมันมีปัญหากันตั้งแต่ซ้อมกับอะไรแล้วเว้ยท่านผู้ชมจำกันได้ไหมกดเจ็ดมาแล้วกัน แล้วก็ มันเหมือนมันปี๊ดแตกในสนามอ่ะ แต่อันเนี้ยผมงงเพราะว่ามันเป็นจังหวะที่โอเคไมเคิลคีนมันพลาดเว้ยแต่มันไม่ได้พลาดแบบ เอาจริงๆนะถ้า ท่านผู้ชมจำตอนที่เทรนต์น่ะ แบบเมอหรือว่าแบบไม่ลงมาช่วยเกมรับในบางช่วงแล้วโดนฟันไดด่าป่ะจำกันได้ไหมกดเก้ามาแล้วกันจังหวะพวกนั้นอ่ะผมว่าน่าจะโดนอย่างนี้มากกว่าด้วยซ้ำไอ้ไมเคิลคีนเนี่ยมันมันมันเป็นจังหวะที่เป็นพลาดโซน mark กับจังหวะนั้นเว้ยมันไม่ได้พลาดแบบว่ามันไม่ได้ตั้งใจหรืออะไรเว้ยแต่การหน้าเกย์อ่ะแม่งหัวร้อนมากเพราะอยู่ดีตัดมาอีกทีนึงแมนยูเกือบได้ประตูตัดมาอีกทีนึงเอ้าการหน้าเกย์โดนใบแดงจังหวะไหนวะไปเถียงกรรมการหรือเปล่าวะที่แบบเสียลูก corner หรือว่าอะไรพอมาดูภาพช้าเสร็จปั๊บไอ้เหี้ยกูงงมากเพราะว่าแม่งเป็นจังหวะเหมือนการจังหวะมันขาดไปแล้วนะแต่การหน้าเกแม่งอยู่ดีแม่งโวย โวยยังไม่พอมันโวยอะไรก่อนก็ไม่รู้โวยอะไรก่อนไม่รู้เสร็จปั๊บกลับมาหาไมเคิลคีนบอกไอ้สัตว์มึงแม่งต้องเล่นอย่างนี้มึงต้องเกียร์อย่างนี้ไมเคิลคีนบอกเฮ้ย กูตั้งใจอยู่ไอ้เหี้ยกูทำคนเดียวก็ไม่ได้มันคงอธิบายอะไรสักอย่างนึงการหน้าเกแม่งซัดหน้าไปทีนึง ไอ้เหี้ยคือแบบมึงเถียงกันมึงผลักกันกูเข้าใจแต่มึงต่อยหน้าเพื่อนตบหน้าเพื่อนร่วมทีมตัวเองเลยเหรอวะ และอายุมึงสามห้า สามหกแล้วการหน้าเก มึงล่อแบบนี้คือแบบผมว่าวุฒิภาวะน้อยมากแล้วก็ต้องคุมสติบิ๊กแมตช์ด้วยไปเล่นนอกบ้านเขาด้วยจังหวะต้นเกมมึงจะไปหาเรื่องทำไม ไปหาเรื่องเสร็จปั๊บกรรมการแม่งไม่เคยให้ใบแดงใครด้วยในฤดูกาลนี้ไอสัตว์ปั๊บเดินมาให้ใบแดงเลยซึ่งถูกแล้วนะครับมันไม่ใช่ว่า เราไปทำคู่แข่งถึงโดนใบแดงนะไอ้เหี้ยลอกกันเองก็ก็ก็โดนนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีของเยาวชนหรือว่าแบบมันเป็นการที่เหมือนแบบโชว์ออกไปทั่วโลกให้บอลพรีเมียร์ลีกมันเสียชื่อเสียงอ่ะท่านผู้ชมนึกออกไหมสมควรโดนใบแดงไหมกดตองเจ็ดมาแล้วกันสมควรโดนใบแดงนะแต่การหน้าเกมึงโดนใบแดงยังไม่เท่าไหร่นะเว้ยมึงเสือกยังจะ ต่อยยังจะแบบชี้หน้ายังจะหาเรื่องกันต่ออีกเหี้ยพิกฟอร์ดต้องเข้ามาช่วยเพื่อนร่วมทีมเข้ามากัน ยังไม่ยอมอีก หัวร้อนโคตรๆประมาณห้าประมาณแบบ นาทีสองนาทีอ่ะกว่าจะออกไปได้นะครับท้ายที่สุดเอเวอร์ตันโดนใบแดงนะครับ แมนยูจะต้องทำอะไรครับเอเวอร์ตันโดนใบแดงและตัวสำคัญของทีมนะครับ คือ ซี ดี เอ็ม ตัวหนึ่งหายไปแล้วมันเป็น ซี ดี เอ็ม แบบ box to box แบบ ball winning midfielder คือลงมาช่วยเกมรับวิ่งช่วย โตโต้กลับขึ้นไปก็พาบอลขึ้นไปได้มันเป็นตัวเครื่องยนต์ของทีมเลยไอสัตว์โดนใบแดงพอโดนใบแดงเสร็จปั๊บเอเวอร์ตันต้องเล่นเกมรับแต่ก็ยังโต้กลับมาได้แมนยูเหมือนแบบประมาทเขาอะผมไม่รู้ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงดีสร้างเกมรุกไม่ละเอียด เปลืองโอกาสไม่เท่าไหร่โดนคู่ต่อสู้โต้กลับมาเสียบอลกันง่ายๆแล้วโดนโต้กลับมาท้ายสุดดรูสบรีฮอลแม่งมายิงประตูขึ้นนำให้กับเอเวอร์ตันได้อันเนี้ยน่าอับอายเพราะว่าแมนยูคนเยอะกว่าเขาหนึ่งคนและตัวสำคัญของเขาด้วยมันไม่ใช่กองหน้าหายไปตัวนึงด้วยแม่งคือ ซี ดี เอ็ม ตัวบอลตัว box to box อะอย่างกาน่าเกอะเพราะฉะนั้นเนี่ยแมนยูจะต้องเล่นง่ายขึ้นเยอะมากจะขึงคู่ต่อสู้ได้สบายขึ้นแต่ท้ายสุดมาโดนเขายิงพอมาโดนเขายิงเสร็จปั๊บเนี่ยโอกาสของเอเวอร์ตันก็ยังมีอยู่ทำไมแมนยูไม่เก็บครองบอลถ่ายเทบอลใช้สตินิดนึงนะเว้ยแมนยูเล่นสบายมากเลยเกมเนี้ยเพราะว่าเอเวอร์ตันมันต้องวิ่งไล่ใส่แล้วคุณคิดดูดิว่าเอเวอร์ตันมันมีนักเตะอย่างใครอะ แจ็คกรีลิชที่โอเควันนี้ช่วยเกมรับของเอเวอร์ตันดีมากทุ่มเทเยอะมากนะครับแต่ว่ามันไม่ได้มีความเร็วแล้วก็ขยับเขยื้อน ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับ compare กับแบบกาน่าเกแล้วกัน คุณมีดูสบรีฮอลที่ก็ ดีกว่ากรีลิชหน่อยนะครับแต่มันก็ไม่ได้ไล่อะไรเยอะขนาดนั้นแล้วคุณก็มีเจมส์การ์เนอร์ คุณไม่มีกาน่าเก แล้วก็มี back four กลายเป็นว่าแมนยูขึงเขาไม่ได้แล้วโอกาสที่สร้างใส่เขาเนี่ยสร้างไปเสร็จปั๊บเปิดบอลใส่เขาเสียพลาดกันจ่ายบอลกันง่ายๆเพื่อนเติมขึ้นมามึงจ่ายไปเสร็จปั๊บเนี่ยจ่ายไม่ได้เปรียบด้วยซ้ำจ่ายไปเหมือนเพื่อนต้องแต่งอีกทีนึงก่อนอ่ะผมว่าอันนี้มันเปลืองโอกาสและแทนที่จะขึงคู่ต่อสู้เก็บบอลไว้ครองบอลไว้ถ่ายเทบอลไว้แป๊บเดียวนะเอเวอร์ตันจากที่อย่างที่ผมพูดไปอ่ะเหลือสิบคนคุณมีนักเตะอย่างกรีลิชอย่างดูสบรีฮอลที่แบบมันไม่ได้เป็นม้าแรงอ่ะมันไม่ได้ขยับเขยื้อนได้เยอะมันไม่ได้ฟิตขนาดนั้นมันไม่ได้แบบ ขยับเขยื้อนป้องกันได้ดีมากอ่ะ คุณต้องถ่ายเทบอลเปลืองแรงคู่ต่อสู้แล้วเดี๋ยวค่อยหาจังหวะเข้าทำไม่ต้องรีบครึ่งแรกอ่ะแต่ท้ายสุดพอมาโดนประตูเสร็จปั๊บก็ต้องรีบแล้วแหละพอรีบเสร็จปั๊บก็ทำไม่ได้นะครับจบครึ่งแรกไปแมนยูโดนนำหนึ่งประตูต่อศูนย์เริ่มต้นครึ่งหลังมาเสร็จปั๊บแมนยูขึงคู่ต่อสู้เลยส่วนเอเวอร์ตันอ่ะลงไปช่วยเกมรับอย่างแน่นๆโอ้โหเฮียแบบ มึงเล่นแต่ลูกเดิมๆอ่ะจังหวะแบบเปิดเข้าไปให้เดลิทมงเปิดเข้าไปให้เซิร์กเซ่มงเซิร์กเซ่แม่งมงเยอะมากมงไงก็มงไม่เข้าจังหวะแต่งมาเสร็จปั๊บเนี่ยจริงๆมันขึงต่อได้มันไม่ขึงมันรีบเล่นเกินไปแล้วมันยิงข้ามคานเอ็มบูเอโมก็มายิงเสร็จปั๊บก็ยิงไม่ดีจับบอลก็ไม่ดีโดนเขาโต้กลับอีก มันบ่อยเกินไปในครึ่งหลังสร้างโอกาสเยอะจริงนะในช่วงมา สิบห้า นาทีต้นของเอ้ยของต้นครึ่งหลังอะแต่ทำไม่ได้นะพอทำไม่ได้เสร็จปั๊บมันเปลืองโอกาสเกินไปแล้วก็หลังจากนั้นเอเวอร์ตันเข้าสู่เกมได้เก็บบอลได้พยายามจะโต้กลับมาโอกาสอันตรายไหมก็ไม่ได้อันตรายขนาดนั้นแต่มันเปลืองเวลาแล้วก็เปลืองแรงของแมนยูแมนยูพอตัดบอลได้เสร็จปั๊บสร้างเกมรุกไปอย่างที่ผมบอกอะเดียโลอย่างเงี้ย มันหลายจังหวะมากที่มันพลาดง่ายๆเว้ย พลาดง่ายๆเยอะมากเอ็มบูเอโมวันนี้ก็พลาดง่ายเยอะมากจอชัวเซ็กเซ่ใช้โอกาสโคตรเปลืองนะครับแล้วก็เป็นโอกาสที่ดีมากแบบเดินลิดอย่างเงี้ยประตูชัวร์ๆแล้วอะก็ยิงไม่เข้า บูโน่อย่างเงี้ยประตูน่าจะประตูแล้วแหละไอ้เหี้ยยิงข้ามคานนะครับเป็นอย่างเงี้ยเกือบทั้งเกมเปลี่ยนเมสันเมาส์ลงมาเปลี่ยนเอาดาโลลงมาแทนดอกูแต่ที่ผมเห็นด้วยที่สุดเลยนะเอาคอบบี้ไมนูลงมาแทนคาซิมิโร่นาทีที่ห้าสิบแปดเพราะว่าถ้าสมมติคุณยังใช้คาซิมิโร่อยู่มันไม่ไหวไงคุณต้องเอาตัวที่มันวิ่งขยับเขยื้อนได้ พอเอเวอร์ตันไม่มีการหน้าเกย์อย่างน้อยคุณเอาไมนูลงมามันเป็นเหมือนเห็นมันคนละฝั่งคนละแบบเขาเรียกมัน opposite กันเลยอะถ้าคุณยังเป็นคาซิมิโร่อะโอเคการจ่ายบอลการความเก๋าอะไรมันยังโอเคเพราะช่วงนี้ฟอร์มมันก็กลับมาใช่ไหมล่ะ แต่ คุณจะเสียคุณจะเสียโอกาสที่คุณต้องมีนักเตะคนหนึ่งที่มันขยับเขยื้อนได้เยอะนะครับแล้วก็เป็นเหมือน box to box ได้เอาคอบบี้ไมนูลงมาผมเห็นด้วยนะครับแต่อย่างที่ผมบอกอะท้ายสุดแมนยูก็มาพลาดง่ายๆพลาดง่ายๆจนขนาดที่ว่าแบบไอ้เหี้ยน่าจะอามัดประวัติท่านผู้ชมกดตองเก้ามานะที่แม่งทุ่มพลาดอะไอ้เหี้ยมึง คือมันไม่มีข้ออ้างเว้ยนักฟุตบอลอาชีพไม่มีข้ออ้างกับการทุ่มพลาดอะ ทุ่มผิดทุ่มผิดกฎอะหัวควยมาก มัน คือมันมึงโดนจะมึงได้ค่าเหนื่อยทีกันเป็นล้านล้านต่อปีอะ แล้วนี่คืองานแบบโคตรเบสิกของมึงเลยเหมือนเหมือนคนเปิดประตูแล้วแบบมึงเปิดประตูไม่เป็นอะ มันการทุ่มอะทุ่มฟาวอะไอ้เหี้ย อันนี้ผมงงที่สุดแล้วเหี้ยมันเป็นจังหวะแบบมึงต้องละเอียดกว่านี้นะครับ และท้ายสุดแมนยูสร้างเกมรุกเข้าไปไงก็ทำประตูเขาไม่ได้นะครับแล้วก็เกือบได้หลายรอบมากแต่ก็ทำไม่ได้แล้วมันมีจังหวะหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า อามัดตัดบอลได้โอกาสดีแล้วเลี้ยงมาเรื่อยๆเลี้ยงมาเรื่อยๆจริงๆจ่ายเพื่อนได้นะครับแต่ยังไม่จ่ายซึ่งผมเห็นด้วยเพราะว่ามันต้องเหมือนแบบรอจังหวะไปก่อนเข้าเข้ามาเรื่อยเสร็จปั๊บพอถึงจังหวะหน้ากรอบเขตโทษแล้วจ่ายเพื่อนไปเสร็จปั๊บไอสัตว์จ่ายไม่ดีอ่ะจ่ายไม่ละเอียดมึงมีเวลานานมากที่มึงจะคิดจะจ่ายมึงดึงตัวประกบมาก่อนให้มุมมันกว้างขึ้นแล้วมึงจ่ายเนี่ยมันไม่มีข้ออ้างที่มึงจ่ายแบบคู่ต่อสู้ต้องไปไอ้เพื่อนร่วมทีมต้องไปแต่งอีกทีนึงก่อนอ่ะน่าจะเมามั้ง มันเสียโอกาสนะครับแล้วท้ายสุดจบเกมไปแมนยูทดเวลาการบาดเจ็บสี่นาทีทำเหี้ยอะไรไม่ได้เกือบจะโอกาสท้ายเกมนะครับมียกมืออยากได้จุดโทษด้วยแต่ท้ายสุดก็ไม่ได้นะครับเขา วี อาร์ เขาเขาน่าจะเช็คจากข้างบนแล้วก็ไม่ได้มีมูลมีอะไรก็จบเกมไปนะครับแมนยูแพ้เอเวอร์ตันอย่างน่าเสียดายมากเพราะว่าช่วงหลังๆฟอร์มของแมนยูกำลังดีนะครับจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าวันนี้แมนยูเล่นในบ้านนะครับเจอเอเวอร์ตันเนี่ยดูจากฟอร์มหลังๆมาผมว่าแมนยูทำได้นะเว้ย เนี่ยกลายเป็นยี่สิบเอ็ดแต้มนี่ขึ้นไปอยู่อันดับห้าเลยนะเว้ย แต่คราวนี้ มันมาพลาดง่ายๆเพราะว่าคือถ้าเอเวอร์ตันเจอแมนยูนะ แล้วเอเวอร์ตันเหลือสิบเอ็ดคนนะแล้ววันนี้เอเวอร์ตันชนะแมนยูนะผมยังไม่ได้มองว่าแมนยูผิดพลาดอะไรมากแล้วแมนยูเล่นแบบนี้นะ มันยังไม่น่าเกลียดมากมันจะเป็นโอเคมึงยิงทิ้งยิงขว้างอย่างน้อยมึงปะติดปะต่อเกมได้อย่างน้อยมึงสร้างสรรค์เกมได้อย่างน้อยมึงสร้างโอกาสได้สม่ำเสมออย่างน้อยมึงปั้นบอลที่มันเป็นปัญหามาหลายปีแล้วที่มึงปั้นบอลให้กับกองหน้าไม่ได้ แต่วันนี้อย่างน้อยปั้นบอลให้กับเซิร์กเซ่ได้เยอะนะครับโดยรวมถ้าเหลือสิบเอ็ดคนเท่ากันถือว่าน่าเสียดายและก็เสียหายแหละที่แพ้แต่ยังพอเข้าใจได้เพราะว่าพรีเมียร์ลีกมันไม่ได้ง่ายแล้วคุณเจอเอเวอร์ตันที่แบบ มันไม่มีอะไรเสียคุณแพ้ มันน่าเสียดายเสียโอกาสไปแต่ผมว่าไม่น่าเกลียดมาก แต่พอคู่ต่อสู้คุณเหลือสิบคนตั้งแต่นาทีที่สิบสามอ่ะ นาทีที่สิบสาม แล้วมันเป็นตัวสำคัญของคู่แข่ง ตัวสำคัญของแผนอ่ะ แล้วคุณมาโดนเขายิงแล้วคุณก็สร้างเกมรุกใส่เขาทั้งเกมแล้วยิงไม่ได้จบเกมไปคุณแพ้คาบ้าน หนึ่งศูนย์ ขณะที่คู่ต่อสู้เหลือสิบคนเกือบทั้งเกม อันเนี้ย มันจะโทษใครอะ โทษอามาริมไหมวันนี้ผมไม่ได้โทษอะไรอามาริมมากเพราะว่าการเปลี่ยนตัวผมเข้าใจได้ว่า ต้องเอาเมสันเมาส์ลงแทนมาสอุยเพราะว่า มึงต้องสร้างเกมรุกใส่เข้าใจได้นะครับเอาดาโลลงมาแทนดอกูอันนี้ผมก็เข้าใจเพราะว่าดาโลมันอาจจะไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นแต่อย่างน้อยมันเป็นคนที่วิ่งขึ้นมาหาช่องวิ่งได้ดีแล้วก็ มันเป็น outlet ให้เพื่อนพักบอลกับการที่มันเปิดบอลขึ้นไม่ได้กับการที่มัน give and go และ overlap ขึ้นไปได้อย่างน้อยตามแผนน่ะมันโอเคด้วยฝีมือของมันบางทีมันดีบางทีแม่งเหี้ยมากนะครับแต่โดยรวมแล้วผมเข้าใจในการเปลี่ยนตัวแล้วก็เปลี่ยนไมนูมาแทนคาเซมิโร่ผมก็เห็นด้วยนะครับ จริงๆผมอยาก ตอนแรกอ่ะผมอยากให้ มันเปลี่ยนตัวกองหน้าคนอื่นมาแทนเซิร์กซี่แต่กูลืมไปเพราะว่าแบบคุณย่าแม่งก็เจ็บเบนจามินเซสโก้แม่งก็เจ็บเข่าคือมันไม่มีตัว นะเพราะฉะนั้นก็เข้าใจได้แต่มันน่าเสียดายตรงไหนรู้ป่ะการเล่นของแมนยูวันนี้ที่เปิดบอลให้เซิร์กเซ่แบบนั้นน่ะ ตอนที่เซสโก้อยู่มึงไม่ได้เล่นแบบนี้อ่ะ ถ้ามึงเล่นแบบนี้เซสโก้แม่งได้โอกาสดีเยอะมากเลยนะหรือว่าถ้าย้อนกลับไปฤดูกาลที่แล้วตอนที่มีฮอยลุนอยู่มึงเล่นแบบนี้นะโอ้โหกองหน้ารักตายเลยแล้วกองหน้าสไตล์ฮอยลุนหรือสไตล์เซสโก้นะมันคนละสไตล์กันนะ แต่สองสไตล์ไอ้ของสองนักเตะสไตล์ของสองนักเตะคนเนี้ยเหมาะกับการเปิดบอลกับสร้างโอกาสให้กับ เซิร์กเซ่วันนี้มากเลยแต่เซิร์กเซ่มันไม่ได้เป็นกองหน้าแบบนั้นเข้าใจป่ะมันทำได้ไหมมันทำได้แต่มึง ผมไม่ได้ว่าอามาริมที่วันนี้มันเป็นเซิร์กเซ่เป็นกองหน้าเพราะมันไม่มีทางเลือกแต่ที่ผมว่าคือทำไมเกมอื่นตอนที่มึงมีกองหน้าแบบนี้มึงไม่เล่น เสียดายฮอยลุนมากอ่าแต่ตัดฮอยลุนออกไปแล้วกันเพราะมันฤดูกาลที่แล้วเอาฤดูกาลนี้ไปเสียดายตอนที่เซสโก้อยู่มึงไม่เล่นแบบนี้มึงให้เซสโก้วิ่งหาช่องอยู่ได้แล้วปีกแม่งเล่นกันเองมึงไม่ไปขึงแบบนี้บูโน่เปิดบอลเข้ามาไอ ไอโยโรเปิดบอลเข้ามาวันนี้โยโรเปิดบอลหลายลูกดีอยู่นะแต่พออย่างที่ผมบอกมันก็มาพลาดง่ายๆอย่างจังหวะที่แบบ มีจังหวะหนึ่งที่แบบ แมนยูขึงคู่ต่อสู้แล้วสร้างเกมรุกใส่แล้วคู่ต่อสู้เหลือสิบคนมันทำอะไรยากใช่ปะล่ะพอบอลสร้างเกมรุกไปเสร็จปั๊บคู่ต่อสู้เคลียร์มาเสร็จปั๊บโยโรเก็บบอลได้เปิดบอลเข้าไปใหม่เสร็จปั๊บมงไปเสร็จปั๊บติดเสร็จปั๊บจ่ายบอลออกมาพยายามจะเคลียร์บอลออกมาแม่งแมนยูก็เก็บบอลได้อีกแล้วมันเก็บบอลตรงนั้นได้ดีนะแต่บางทีพอเก็บบอลไปเสร็จปั๊บมันได้แค่ครั้งสองครั้งพอครั้งที่สามเสร็จปั๊บมึงจับบอลพลาดเก็บบอลพลาดจ่ายบอลพลาดโดนคู่ต่อสู้โต้กลับไปหรือโดนคู่ต่อสู้แย่งได้ซึ่งคู่ต่อสู้ไม่ต้องออกจากเขตโทษมามึงเก็บบอลเสร็จปั๊บเนี่ยคู่ต่อสู้มันต้องวิ่งมาเสร็จปั๊บเสือกแย่งมึงได้ด้วย อันเนี้ยมันก็เลยทำให้การขึงของแมนยูอ่ะมันควรจะดีกว่านี้แต่มันทำได้จังหวะหนึ่งสองจังหวะกำลังดีแล้วไอ้เฮียแม่งมาพลาดโดนเขาโต้กลับไปนะครับส่วนวันนี้ man of the match ให้ใคร ก็คนเดียวอ่ะ กาน่าเกเราเล่นคนเดียวอ่ะจอร์แดนพิกฟอร์ดไอ้เฮียวันนี้มึงเซฟแบบโคตรๆไอ้จังหวะที่แบบ เซิร์กเซ่หม่งป่ะ ที่แบบแม่งพุ่งสุดมือแล้วแบบปัดไปได้อ่ะกอร์ดอนแบงค์สไตล์อ่ะสุดยอด ถือว่าเซฟสวยมากนะครับแล้ววันนี้เซฟได้ทุกลูกจริงวันนี้เหมือนพิกฟอร์ดกูจะไม่เสียประตูอ่ะ ไม่ยอมปล่อยสักลูกสักโอกาสเลย แน่นโคตรๆอ่ะนะครับวันนี้ถือว่าพิกฟอร์ด man of the match ผมเลยนะครับ ส่วนแมนยูอย่างที่ผมบอกนะครับอ่ะเรามาพูดถึง มันเกิดอะไรขึ้นแล้วกันผมว่ามันเป็นปัญหาเดิม ที่ผมพูดตลอดตั้งแต่แมนยูเอาชนะลิเวอร์พูลวันแดงเดือดได้ท่านผู้ชมจำกันได้ไหมกดเก้ามาห้าครั้งแล้วกันที่ผมพูดว่า แมนยูไม่ต้องสนใจอะไรหรอกตอนนี้สนใจอย่างเดียวคือมึงเอาชนะให้มันมีความสม่ำเสมอขึ้นมาแล้วกันเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า ระบบของแมนยูมันยังไม่ดีมากแต่แมนยูพอมันเล่นด้วยกำลังใจกับสมาธิเต็มร้อย ไม่มีอะไรจะเสียมันจะเล่นดีมาก แล้วปีนี้แมนยูสู้กลับมา comeback ได้หลายหลายจังหวะด้วยนะหลายทีด้วยมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับผมว่าตอนนี้เอาจริงพอแมนยูมันเริ่มชนะติดๆกันหน่อยฟอร์มมันขึ้นดีขึ้นมาหน่อยคนก็ไปคาดหวังแม่งเยอะอีกแล้วนะครับแต่ผมเชื่อว่าแฟนแมนยูหลายๆคนที่เข้ามาดูช่องนี้ไม่ได้คาดหวังอะไรเยอะหรอกก็คือมันแค่เสียดายว่าโอ้โหมึงกำลังฟอร์มดีอยู่แล้วมึงมานั่งพลาดในแมตช์ที่เขาเหลือสิบคนอันเนี้ยเข้าใจ แต่ ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมเข้าใจอยู่แล้วแหละ ตอนนี้ปัญหาแมนยูนะ ความละเอียด แล้วก็มันไม่จำเป็นที่จะต้องเร่งตลอดก็ได้ เร่งไปเสร็จปั๊บด้วยระบบที่แมนยูมันยังไม่ได้เสถียรขนาดนั้นอ่ะ พอคุณยิ่งเร่งคุณก็ยิ่งพลาดแทนที่คุณจะแบบ drop ลงมานิดนึงคู่ต่อสู้เขาสู้คุณไม่ได้หรอกตอนเนี้ยคุณ drop ลงมาขึงบอลหน่อยรอจังหวะให้มัน ให้มันเหมือนแบบเก็บบอลไว้ก่อนเก็บบอลไว้ก่อนอย่าเสียบอลโง่ๆไปก่อนหาจังหวะจ่ายเพื่อนเล่นกันไปไปตามระบบแมนยูอ่ะมันเสียนิสัยอย่างหนึ่งมันไม่ชอบเล่นตามระบบ พอเอ็มบูเอโมซึ่งฟอร์มดีมากนะได้บอลเสร็จปั๊บเนี่ยบางทีอ่ะจ่ายมาเดียโลแล้ววิ่งขึ้นมาเสร็จปั๊บแล้วเดียโลจ่ายไปเซิร์กเซ่ เอ็มบูเอโมกับเดียโลก็แม่ง support อยู่อย่างเงี้ยผมว่ามันเป็นระบบที่โอเคแต่บางทีเนี่ยเอ็มบูเอโมแม่งเล่นเสร็จปั๊บแม่งเล่นคนเดียวคิดไปคิดมาพลิกไปพลิกมาหาจังหวะยิงเอง เดียโลเหมือนกันบางจังหวะก็เล่นมันเหมือนแบบสลับเล่นระบบทีมกับสลับเล่นเหมือนว่าตามความคิดสร้างสรรค์ของตัวเองซึ่ง ผมมองว่าช่วงนี้แมนยูยังไม่พร้อมที่จะมานั่งเอาความคิดสร้างสรรค์ใส่เข้าไปเต็มที่เล่นไปตามระบบก่อนอย่างน้อยระบบมันจะได้ถูกเหมือนแบบ ติวไปเรื่อยอ่ะจนมันชินอ่ะพอมันชินเสร็จปั๊บแมนยูก็จะมีระบบเกมรุกที่สม่ำเสมอเสถียรมากขึ้นแต่พอมันเป็นเหมือนแบบจังหวะนี้เล่นพยายามเล่นตามระบบแต่พอระบบมันดูเหมือนไปไม่ค่อยได้เสร็จปั๊บมึงเล่นตามอัธยาศัยเองเลยมันจะกลายเป็นว่าบางเกมดีบางเกมก็ไม่ดีบางทียิงประตูได้บางทีก็พลาดง่ายๆแล้วความเสถียรมันก็จะไม่เกิดขึ้นเพราะว่าคุณไม่ได้พยายามที่จะเชื่อมั่นในระบบแล้วเล่นตามระบบไปเรื่อยๆวันนี้แมนยูก็เป็นเล่นตามระบบอยู่พักนึงแล้วพอมันเหมือนทำยังไม่ได้แม่งเลิกเล่นตามระบบแล้วแล้วก็จ่ายบอลกันไปนักเตะขึ้นมา positioning คือขึงก็จริงแต่มันขึงแบบ ไม่ได้เป็นตามระบบอ่ะมันเหมือนต่างคนต่างยืนไปนิดนึงต่างคนต่างจะเปิดจังหวะนี้กูจะเปิดแล้วกันแล้วเพื่อนมันก็ไม่รู้จังหวะเพื่อนมันก็ไม่รู้คิวเพื่อนมันก็ไม่รู้ว่าเออจังหวะนี้กูต้องเล่นไงก็ต้องมานั่งคิดสดกันพอคิดสดกันแบบนี้เสร็จปั๊บความเสถียรมันก็ไม่มีมันก็เลยพึ่งพาอะไรมากไม่ได้นะครับ จุดดีของช่วงนี้ผมว่าอย่างน้อยคุณได้โกดีเอาจริงๆนะถ้าคุณย้อนกลับไปจำแบบบายินดีหัวควยกับไอ้เฮียอันเดรโอนาน่ามาหลายฤดูกาลแล้วเนี่ยอย่างน้อยอ่ะปีนี้คุณตอนนี้คุณได้เซนนาลาเมนส์มาแล้วอ่ะแล้วผมมองว่าแกเป็นโกที่ดีจริงนะออกมาก็เร็วมันมีจังหวะนึงที่แบบเอเวอร์ตันอะไรโต้กลับไปหลุดไปแล้วด้วยนะครับแต่เซนาลาเมนส์แม่งอ่านเกมขาออกมาเร็วตัดบอลได้แล้วไม่เตะเคลียร์มั่วซั่วด้วยล็อกทีนึงแล้วค่อยจ่ายเพื่อนอีกทีนึงผมว่า คุณได้โกที่เสถียร ช่วงนี้อย่างวันนี้เลนนี่โยโรโอเคนะครับเดินลิท ผมว่ามันยังตื่นๆไปนิดนึงนะครับลูกชอก็คือลูกชออ่ะเฮียขี้เกียจอธิบายแล้วนะครับ เอาจริงตัวรุกแมนยูแม่งดีนะเว้ยเอ็มบูเอโมเดียโลเนี่ยวันเนี้ย แค่มันแบบมันขาดความละเอียดอะผมว่าแมนยูสร้างความเสถียรกับความละเอียดขึ้นมาดี มันจะดีกว่านี้นะครับ แต่ ผมเข้าใจแฟนบอลแมนยูเลยเฮียตื่นมาดูตีสามช่วงนี้กำลังมั่นใจอยู่ว่าทีมน่าจะเล่นสนุกแล้วก็โอเคเฮียมึงนั่งแพ้ เอเวอร์ตันสิบคนคาบ้านไอ้เฮียจากที่จะล้อเขาสบายใจแล้วไอ้เฮียคราวนี้ล้อเขาไม่ออกแล้วใช่ป่ะ มึงโดนล้อมาหลายฤดูกาลแล้วไอ้เฮียพอช่วงนี้มาได้กูจะได้ล้อแล้วเว้ยไอ้เฮียแม่งมานั่งแพ้เอเวอร์ตันเหลือสิบคน งงเลยนะครับนั่นแหละครับ ท่านผู้ชมก็เราไปนอนกันดีกว่าตีห้ากว่าแล้วนะครับปิดไฟนอนกันไอ้เฮียแมนยูเล่นอย่างหัวควยเลยนะครับแล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็เสียใจด้วยกับแฟนแมนยูนะครับแล้วก็ นั่นแหละ feel เดิมอะ feel เหมือนแบบกลัวแฟนแมนยูมีความสุขไง ขอแค่นี้พอไอ้เฮียเดี๋ยวพวกมึงแม่งเหลิงประมาณนั้นนะนักเตะแมนยู นะครับเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะวันนี้ขอสัก หนึ่งพัน ไลค์แล้วกันนะครับแพ้ หนึ่งศูนย์ เข้าใจว่าไม่มีกำลังใจกด แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ